ทนายบุญถาวรรับมีสายโทรข่มขู่ไม่แคร์เล่านิทานต่อเฉลยเรื่องย่อตอนต่อไป ซึ่งล่าสุดวันที่ สิบ มิถุนายนนายบุญถาวรเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวคมชัดลึกออนไลน์ว่านิทานที่เขียนขึ้นมาไม่ได้เป็นเรื่องจริงแค่สมมุติขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่ต้องเชื่อแต่งขึ้นมาเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจเท่านั้นไม่ได้จะสร้างความแตกแยกแต่ยอมรับมีคนโทรมาข่มขู่จริงทาง เฟซบุ๊ก อ้างว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศตำรวจทหารยศพลเอกคิดว่าพวกไม่มีตัวตนหรืออวตารเป็นจำนวนเศษเสี้ยวของคนที่ให้กำลังใจเสียอีกจึงไม่ให้ค่าคนพวกนี้เพราะตนแค่เล่านิทานไม่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีใครยืนยันจะไม่หยุดเขียนนิทานเดินหน้าเขียนต่อตอนนี้เขียนถึงหกตอนแล้วนายบุญถาวรยังได้เล่าเรื่องย่อตอนที่ เจ็ดถึงแปด ว่าอาจจะเป็นเรื่องของทนายหน้าหล่อและกลุ่มทนายรับเงินจากผู้กระทำผิดก็ได้และในเหตุการณ์มีตำรวจเก่าตำรวจยศพันตำรวจโทเห็นเหตุการณ์ที่โรงแรมมีลูกน้องถ่ายคลิปวิดีโอได้แต่เรื่องเงียบสงสัยได้เลื่อนตำแหน่งกันและสั่งห้ามพูดแม่ของดาราสาวตัวละครในนิทานฟ้องร้องต่อศาลเองทำให้เพิ่งมีพยานเกิดขึ้นหลายปากเช่นแม่บ้านพนักงานโรงแรมลูกคนดังเพราะขณะนั้นไม่ไว้วางใจตำรวจซึ่งตอนอวสานจะเป็นตอนที่สิบมีแตกตอนย่อยๆออกไปอีกอาจจะต้องใช้เวลาหลายปีก็ได้เพราะนี่คือนิทานทั้งหมดเป็นเรื่องสมมุติไม่ใช่เรื่องจริงไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยหากไม่ได้ทำจริงเดือดร้อนกันทำไมขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ